วันนี้ก็มาพูดในเรื่องของการสนับสนุนนะคะวาระ 2-3 ในกฎหมายที่เขาเรียกสั้นๆว่ากฎหมายไม่ตีเด็กนะคะจากมาตรา 3 ที่บอกว่านะคะการทำโทษบุตร หรือ เพื่อหรือปรับพฤติกรรมโดย ต้องไม่กระทำความรุนแรงต่อร่างกายหรือจิตใจไม่เป็นการเฆี่ยนตีหรือการกระทำอันเป็นการลดทอนคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ การกระทำอันเป็นการลดทอนคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุตรค่ะ ไฮไลท์ที่คำว่าคุณค่านะคะแล้วก็ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุตรนะคะคำนี้นะคะเราไม่ต้องพูดไปไกลถึงไหนเลยมันเป็น basic right พื้นฐานที่มากับการมีชีวิตของทุกคนเป็น human right basic ขั้นพื้นฐานค่ะไม่ได้เป็นบาร์ที่สูงเลยนะคะแต่เป็นบาร์ที่ต่ำที่สุดของสิทธิมนุษยชน สภาแห่งนี้ของเรานะคะฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่านว่าเราผ่านกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายทารุณกรรมสัตว์กันไปได้ค่ะ ผ่านกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายทารุณกรรมสัตว์กันไปได้ค่ะ แต่ทำไมเราถึงตั้งคำถามอะไรกับการที่เราจะคุ้มครองมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะมนุษย์ที่ เป็นเด็ก ที่น่าจะเปราะบางแล้วก็บอบบางกว่าอย่างอื่นด้วยซ้ำ มีเพื่อนสมาชิกบางคนบอกว่าการออกกฎหมายแบบนี้การแก้ไขแบบนี้เปรียบเสมือนเป็นการตัดเสื้อตัวเดียว ใช้กันทั้งโลกหรือทั้งประเทศ จริงๆเรื่องการคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็น human right ที่ทั่วโลกยอมรับนะคะ การตัดเสื้อตัวเดียวแต่เสื้อตอนนั้นเนี่ยเป็นเสื้อที่ทั่วโลกยอมรับเนี่ยเป็นเรื่องเบสิกมากๆและถ้าเราจะบอกว่าต้องการให้สโคปคำให้มันชัดเจนเลย โดยหลักขั้นตอนของกฎหมายในมุมของทนายความคนหนึ่งนะคะการยิ่งทำให้กฎหมายชัดเจนละเอียดเท่าไหร่เนี่ยไม่เปิดช่องให้มีการใช้ดุลพินิจเลยเนี่ยแบบนี้ อันตรายยิ่งกว่าการใช้คำตามมาตรา 3 นี้อีกค่ะ เพื่อนสมาชิกบางท่านบอกว่าการเฆี่ยนตีนะคะ เป็นรากฐานของสังคมไทยคำนี้น่ากลัวมากนะคะท่านประธาน ถ้าเราบอกว่าการเฆี่ยนตีการทำร้ายเด็กเนี่ยมันคือรากฐานของสังคมไทยเรากำลังบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่อดีตและเป็นสิ่งที่ควรกระทำต่อไปอย่างนั้นเหรอคะ หรือท่านสมาชิกหลายท่านก็บอกว่าการตีเนี่ย ทำให้พวกท่านได้ดีแล้วก็มายืนในสภาแห่งนี้ได้ ดิฉันก็เป็นอีกคนหนึ่งที่อยากจะยืนยันว่าการที่ทุกท่านเข้ามาอยู่ในที่นี้ได้ เป็นสสได้หรือเป็นผู้เป็นคนอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ยค่ะ มันก็มาจากความรู้ความสามารถความอดทนความตั้งใจของทุกท่านค่ะ ไม่ได้มาจากไม้เรียว ถ้าเราจะดูถูกตัวเองว่าไม้เรียวทำให้พวกท่านได้ดีเนี่ย ท่านกำลังดูถูกสติปัญญาดูถูกความตั้งใจของตัวเองหรือเปล่าคะ นอกจากนั้นนะคะบางท่านบอกว่า เรื่องการออกกฎหมายเนี่ยมันจะเป็นการไปลิดรอนสิทธิการเลี้ยงดูบุตร อันนี้ก็ยิ่งน่าขำกว่าเดิมเพราะว่าจริงๆเนี่ยสิทธิการเลี้ยงดูบุตรมันมีอยู่แล้วแต่จะทำยังไงที่เราจะเลี้ยงดูบุตรแล้วเราไม่ลิดรอนสิทธิในตัวของเด็กคนนั้นมากกว่า ปัญหาในสังคมมากมายค่ะถ้าเราไม่หลับตากันเราจะรู้ว่าปัญหาในสังคมปัจจุบันยาเสพติดความรุนแรงต่างๆเนี่ย มันมาจากปัญหาในวัยเด็กทั้งนั้นกับการที่เราไม่ได้ใส่ใจกับเด็กในช่วงวัย0 ถึง 6 ขวบทำให้เราส่งต่อความรุนแรงผลิตซ้ำความรุนแรงทำลายสมองส่วนหน้าทำให้เด็กโตมาเป็นเยาวชนที่กระทำความผิดในอนาคตเรื่องนี้มีงานวิจัยอยู่มากมายค่ะ search Google ก็จะเจอแล้วนะคะท่านประธานเพราะฉะนั้นที่ฉันยังอยากจะสนับสนุน การแก้ไขมาตรานี้ตามที่คณะกรรมการนี้ได้บอกเลยค่ะว่า เป็นการแก้ไขที่เป็นการจัดเป็นการปักหมุดสิทธิขั้นพื้นฐานของเด็กในการที่จะคุ้มครองนะคะคุณค่าหรือศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่เป็น Basic Right อยู่ใน Human Right ที่ทั่วโลกยอมรับและยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลเองนะคะครม.เองเนี่ยก็มีความตั้งใจใช่ไหมว่าอยากจะได้เก้าอี้ในเกี่ยวกับ สิทธิมนุษยชนในเจนีวา ถ้ากฎหมายฉบับนี้ แค่ บัญญัติสิทธิขั้นพื้นฐานที่เป็นบาร์ต่ำที่สุดขนาดนี้ยังผ่านไม่ได้หรือยังมองว่ามันมากเกินไปเนี่ย เราไม่ต้องไปหวังตำแหน่งนั้นเลยค่ะท่านประธานดิฉันขอฝากไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ